อันดับแรกต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Casual Replay นะครับสำหรับวันนี้เรามาพูดคุยอัปเดตเกมที่กำลังจะเข้ามา ซึ่งก็อาจจะพักหนึ่งนะครับกว่าจะเข้ามา แต่รับรองได้ว่าเกมนี้อาจจะเป็นเกมที่หลายคนรอคอยกันเลยทีเดียวนะครับ Crimson Desert Crimson Desert นะครับเป็นเกมที่ต้องบอกว่าเป็นเนื้อเรื่องก่อนที่จะเข้าเกม MMORPG สุดโด่งดังอย่าง Black Desert นะครับ ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ก่อนหน้าที่จะมีภูตดำใช่ไหม ถ้าใครติดตามเนื้อเรื่องเนี่ย อาจจะเป็นที่สนใจไม่น้อยกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ากินสเปคคอมสุดๆไปเลยดูจากภาพแล้วนะครับ ไม่น่ารอดนะ ก็เมื่อไม่กี่วันก่อนไม่ก็คืนก่อนนะครับ มันมีงาน ONL น่าจะชื่อ ONL นะครับONL Open Night Life นะ ก็มี gameplay มาให้ดูกันแล้วกับ Crimson Desert นะครับ มันทำได้เกือบทุกอย่างจริงๆนะครับ ยิ่งกว่า Black Desert ตอนที่ Black Desert มาใหม่ๆเนี่ย คือทุกคนว้าวมากนะ ในความเป็นเกมออนไลน์ MMORPG ของเขาอะคือมันมาโดดกว่าเกมอื่นๆค่อนข้างจะเยอะครับ แล้วภาพกราฟิกอะไรแบบเนี้ย มันชวนว้าว ซึ่งปัจจุบันผมก็คิดว่ามันยังว้าวอยู่ ผู้พัฒนาก็ยังอัปเดตอาชีพใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะ ไม่ทิ้งเกมจริงๆสำหรับ Pearl Abyss นะครับ ก็มาวันนี้นะครับ Crimson Desert ก็มี gameplay มาให้ดู 3 นาทีประมาณนี้นะครับ ต้องเท้าความก่อนว่า Crimson Desert นะครับ เป็นเกมแอคชั่นผจญภัย Open World ที่นำเสนอประสบการณ์เล่นรูปแบบใหม่ พร้อมกราฟิกที่โคตรจะกินเครื่อง ผู้เล่นจะได้ออกสำรวจโลกกว้างที่เต็มไปด้วยรายละเอียด แล้วก็เผชิญกับเหล่าศัตรูตัวร้ายกาจเกมยังมีกิจกรรมให้ทำอย่างอื่นอีกค่อนข้างจะเยอะครับ คือ ฟีเจอร์มันเยอะมากๆ ทำอาหารล่าสัตว์ขุดแร่รวบรวมพวกสมุนไพรตกปลางานฝีมือเลี้ยงม้าทำตลาดอะไรแบบนั้น โอ้โห มันเยอะมากจริงๆครับ มันไม่ต่างกับเกมที่เปิดมาก่อนหน้าก็คือ Black Desert นะครับ โอ้โห อันนั้นต้องบอกว่ามันเป็นเกมที่กินเวลาชีวิตมากๆนะครับต้องขี่ม้า ต้องทำตลาด ต้องเดินไปอีกเมือง เอาของอีกเมืองไปส่งอีกเมืองอะไรแบบนั้นนะครับ โอ้ใช้เวลาเยอะมากเป็นวันๆ บางทีนะครับ คนที่เล่นเสาร์ที่เนี่ยแบบหมดเวลาไปกับการเดินม้าเพื่อทำตลาดก็ได้ โอเค ก็ Crimson Desert นะครับ มีกำหนดวางจำหน่ายบน PC อย่างแน่นอน แล้วก็คอนโซล ซึ่งยังไม่ได้ประกาศออกมาเป็นทางการ เกมมันยังค่อนข้างจะใหม่อยู่นะครับ มีข่าวก็คือมันมีข่าวพวก trailer teaser แล้วก็เพิ่งมี gameplay ออกมานะครับ โอเค เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตอย่างไรเนี่ย ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะก็คงจะติดตามเกมอื่นๆด้วยเหมือนกันในช่วง ONL ที่ผ่านมานี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเอาทยอยมาเล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้CASUAL REPLAY ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ